ที่หมอทำตัวแมกนีเซียม7 in 1 เพราะว่าหมอเห็นว่าเวลาคนไปซื้อผิดฟอร์มอะเหมือนกับเขาเสียเงินนะ ไม่ว่ามันจะมากจะน้อยยังไม่เท่าไหร่ แต่เขาเสียโอกาสที่จะสุขภาพดีขึ้นจากอาหารเสริมง่ายๆ ที่มันถูกต้องแค่นั้นเลย หมอเองเป็นคนหนึ่งอะที่ประสบปัญหาสุขภาพมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วก็มีภาวะแบบนอนไม่หลับปวดตึงคอบ่าไหล่ก็ไปทำกายภาพคือหมดไปเยอะมาก เจาะเลือดตรวจแบบละเอียดเลยนะ พวกอาหารต่างๆ ในร่างกายหรือค่าเลือดต่างๆ ก็ปกติทุกอย่าง แต่มีอย่างเดียวคือฮอร์โมนความเครียดมันเยอะ คือคอร์ติซอลมันสูง ประเด็นคือหลายคนก็คงจะมีสุขภาพแบบที่หมอเจอในช่วงยุคโควิดที่ผ่านมา เพราะมันเป็นเรื่องของอาหารการกินซ้ำๆ ออกกำลังกายน้อย ทำกิจวัตรประจำวันซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีภาวะปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ อารมณ์ก็แปรปรวน ทุกปัญหาก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ทั้งหมด ทำให้เราเครียด ประเด็นคือตัวแมกนีเซียมเนี่ยมันเจาะเลือดไม่เจอ คนที่ขาดแมกนีเซียมมากๆ จนเจาะเลือดเจอเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนไข้ที่แบบติดเตียง ติดเชื้อในกระแสเลือด ชักอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเคสหนักๆแล้ว เพราะแมกนีเซียมเนี่ยมีอยู่ในค่าเลือดแค่ 1% ในต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีการตรวจชนิดหนึ่งก็คือการตรวจแมกนีเซียมในเม็ดเลือดแดงอีกทีหนึ่ง ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยไม่ได้เป็นที่นิยมในการตรวจแล้วเขาไม่ได้ตรวจกัน ปัญหาคือในคนเอเชียเนี่ยมีภาวะการขาดแมกนีเซียมมากถึง 80% ของประชากร แล้วก็จะมีอาการแต่ว่าตรวจเลือดไม่เจอเขาเรียกว่า subclinical magnesium deficiency แปลว่าคุณมีอาการเหล่านี้แหละ เหมือนที่หมอพูดมา ตากระตุก เป็นตะคริว นอนไม่หลับ ตื่นดึกดึกตื่นก่อนเวลา หรือแม้กระทั่งเครียดสะสม ซึมเศร้า ปวดตึงคอบ่าไหล่ ปวดหัวไมเกรน ท้องผูก อาการพวกนี้มันจะสเปะสปะไปหมด แล้วทุกคนน่ะก็จะแก้ปัญหาแบบท้องผูกกินไฟเบอร์ กินยาถ่าย นอนไม่หลับกินยานอนหลับกินเมลาโทนิน หรือแม้กระทั่งปวดตึงคอบ่าไหล่ เอาไปนวด ทำกายภาพ ทำไมไม่หาย เพราะจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยต้อง back to the basic คือการกินอาหารให้หลากหลาย แมกนีเซียมจริงๆมันมีหลากหลายฟอร์มมาก อยู่ตามพวกดาร์กช็อกโกแลต ผักใบเขียวต้มนึ่งลวก ผักปวยเล้ง ผักคะน้ายิ่งเขียวอียิ่งแมกนีเซียมสูง รวมถึงผลไม้ต่างๆ ถั่วต่างๆ เช่น อัลมอนด์ พิทาชิโอ ปลาแซลมอน อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแหล่งต่างๆ แล้วก็ฟอร์มต่างๆของแมกนีเซียม เพราะแมกนีเซียมทำหน้าที่ในการดูแลเอนไซม์กว่า 300 ชนิดในร่างกาย และยังควบคุมสมดุลของความดัน แคลเซียมในเลือด รวมถึงฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนเครียดอีกด้วย ดังนั้นคนที่ขาดแมกนีเซียมก็จะเครียดมาก วิตกกังวลมาก หรือมีปัญหาเรื่องของการนอน การดูดซึมสารอาหาร กระเพาะเครียด เครียดลงกระเพาะเคยได้ยินไหมหมอเลยตั้งใจออกมาให้ความรู้เรื่องนี้ เป็นแร่ธาตุที่คนนึกไม่ถึงว่าตัวเองขาด และกระทบปัญหากับสุขภาพ บางคนมีปัญหากับภาวะอารมณ์ ก็ทำให้มีปัญหากับตัวเอง ที่ทำงาน ครอบครัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเลือกแมกนีเซียมที่ถูกต้อง ผลลัพธ์เนี่ยจะต้องโชว์ภายใน 1-2 สัปดาห์แรกที่กิน คือหลับลึกขึ้น ความเครียดน้อยลง ตัวลำไส้เนี่ยทำงานดีขึ้น คือขับถ่ายดีขึ้น แต่ว่าถ่ายไม่เหลวแบบเป็นน้ำจูดๆนะ การถ่ายที่ดีอะค่ะ มันจะต้องมีเนื้อ จะเป็นเนื้อแบบเหมือนโจ๊กก็ได้ข้นๆ หรือจะเป็นลำออกมาก็ได้ ทีนี้คุณก็จะไม่ทราบสาเหตุสักทีว่าทำไมคุณกินอาหารเสริม แต่ว่าสุขภาพไม่ดีสักที ทำไมอ่อนเพลียมากขึ้น เพราะคุณกินไม่ถูกจุดไม่ถูกฟอร์มแค่นั้นเองค่ะ แมกนีเซียมที่ถูกต้องหมอเลือกแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริง
แมกนีเซียม 7 in 1 เป็นแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริงหลากหลายฟอร์ม วัตถุดิบเกรดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มีวิตามิน D3 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึม และวิตามิน B6 ช่วยบำรุงปลายประสาท สูตรโดยทีมแพทย์ มาตรฐานโรงงานผลิตระดับ GMP สหรัฐอเมริกา หรือ USFDA
วีต้าไบโอเทคผลิตโดยทีมแพทย์มาตรฐานระดับโลก